จนะ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา บทสวดอานาปานสติ หมวดกายานุปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก ภิกษุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ว่าเป็นกายอันหนึ่ง อันหนึ่งในกายทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น อิทะภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทังเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาภโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภวะปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวทุกขโทมนะอุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขังขัตทัสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชชายะตเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับไปแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาอุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทาจึงมีความดับแห่งภพภวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมานะอุปายาสานิรุชฌันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหละชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขังขัตทัสสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุ ย่าหลงผมสวดบทปฏิจจสมุปบาทและอิทัปปยตาอานาปานสติเพื่อขอบุญกุศลส่ง ย่าหลงสู่สุคติสู่ภพภูมิที่ดีที่สูงขึ้นด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ